สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผมและทีมงานของบริษัทชีวคม มีผู้ป่วยท่านหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพ วันนี้ ไม่ทราบว่าผู้ป่วยท่านนี้เป็นโรคอะไร มีปัญหาเกี่ยวกับอะไร วันนี้ผมและทีมงานได้นั่งอยู่ที่จุดโมบายของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็น จุดโมบายจุดแรกนะครับในตัวจังหวัด ซึ่งมีปู่ชีวกและปู่พญานาคที่พวกเรานับถือนะครับ วันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะครับ ที่เรานั่งอยู่ที่หน้าปู่ ที่จะนำเสนอวันนี้เกี่ยวกับผู้ที่ใช้ สินค้าย่านางของเราคือตัวนี้นะครับ ย่านาง วี เอ็น Plus ย่านาง แล้วก็ Enjoy Plus One คือกล่องกล่องสีชมพูนี้นะครับ กล่องนี้นะครับ คือตัวนี้ และกล่องและขวดนี้ก็คือย่านางตัวนี้นะครับ สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
บุญหลาย
คุณบุญหลาย นามสกุล
นามสกุลไซยะ
บุญหลายคุณบุญหลายชัยยะ อยู่ที่ไหนครับบ้าน
อยู่บ้านแก้วสัมพันธ์เมืองปากเซ
อยู่บ้านแก้วสัมพันธ์เมืองปากเซ แขวง
จำปาสัก
จำปาสักก็ประเทศลาวเนาะ
ประเทศ
อ๋อ แล้วเราก่อนที่ได้มาเจอสินค้าตัวนี้ มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรในร่างกาย
ที่จะปวดท้องน้อย
ปวดท้องน้อย อ่ะบอกบอกเล่าบ้านเท่าก็ได้
ปวดปวดท้องน้อยแล้วก็เป็นแบบ ลักษณะตกตกขาวนำนะ
ปวดท้องน้อย ตกขาว
ค่ะ
อ่า มีอะไรอีก
แล้วก็ มันเจ็บแบบคือเป็นแบบหลากมันสิออกหน้าเวลาเราเป็น
อ๋อคล้ายๆแบบ
เป็นเป็น
ลูกย้อน
มดลูกหย่อนนะครับ มดลูกหย่อน ปวดท้องน้อย ตกขาวด้วย ทรมานไหมตอนนั้น
ทรมานค่ะ
เป็น เป็นมานานหรือยังก่อนที่จะได้มาพบสินค้าตัวนี้
ก็
ประมาณ
ประมาณห้าหกวันแล้วค่ะ
ห้าหกวันก่อนมาพบสินค้า หรือว่าเป็นมาเป็นปีที่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับนี้
ไม่
เป็นมาห้าหกวัน
ห้าหกวัน
อ๋อ เพิ่งเป็น
จ้า
อืม
ไปไปหิวน้ำมาอาบให้ดูนะมันมัน
ไปหิวน้ำ
มันเจ็บแบบนี้มันเจ็บแห้งอีหลีมันก็เลยไปถามป๋า
ครับ อ๋อ พอดี
ปลาเออ
น้องเขาไปหิ้วน้ำนะฮะ เพื่อจะมาอาบน้ำให้ให้ลูก
ให้ลูก
ก็เลยปวดท้อง
ว่าสิไปขี่ไปเหี่ยวก็ย้านแต่ว่าย้านหลากมันออกนะก็เลยอดไว้ก็เลย
ยานมดลูก
อื
ไปถาม
ย้อน
ไปเท้า
จะเข้าห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมครับเหมือนมดลูกจะหย่อนลงไปเลยต้องใช้มือกดไว้นะฮะใช้มือกดกดหน้าท้องไว้กลัวมดลูกนี้หย่อนนะครับ ทีนี้ก็เลยได้มาปรึกษาท่านหมวดพิทยาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อว่ามีสินค้าสองตัวนี้
ค่ะ
น้องก็เลยได้ลองใช้สินค้าตัวนี้ดู
ค่ะลองใช้
ใช้ใช้ตัวนี้เหรอฮะ
ใช้สองขวดเลย
ใช้สองขวด ดื่มยังไงครับ
ตอนเช้าเราตื่นนอนเราก็ต้องกินฝาหนึ่ง
เช้า อ่าตื่นนอนฝาหนึ่ง
แล้วตอน ตอนเย็นเราท้องว่างเราก็กินฝาหนึ่ง
กินตัวนี้ควบคู่ไหม
ค่ะควบคู่
อ๋อพอดีน้องเขาใช้สินค้าสองตัวนี้ครับคือบีเอ็นพัทยานางหนึ่งฝาแล้วก็ Enjoy Plus วันหนึ่งฝานะครับกินเช้าตอนเช้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนเที่ยงได้กินไหม
ตอนเที่ยงก็กินค่ะ
อ่าเช้าด้วยเที่ยงด้วยตอนเย็นแล้วครับ
ตอนเย็นก็กินท้องว่าง
ตอนเย็นตอนเย็นตอนท้องว่างหรือว่าก่อนเข้านอนน้องก็กินมากินมานี้หมดไปเท่าไหร่กี่ถึงกี่กล่องแล้ว
แค่สองขวด
กินแค่สองขวด
ค่ะ
อาการเป็นยังไงฮะ
สามวันก็ หายเลยไม่ได้เจ็บไม่อะไรเลย
สามวันหายเลย
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับผมสามวันหายนะครับกินแค่สองขวดอันนี้ต่อหน้าหน้าปู่นะฮะ
ค่ะ
เรากล้าพูดได้
ค่ะ
เต็มปากเลยนะครับว่าไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรท่านผู้ชม
หนูไม่ได้โกหกค่ะ
อืมครับผม
ก่อนที่จะหายนี่เกิดเกิดอะไรเกิดขึ้น
ก่อนก่อนที่มันจะหายนี่มีปาฏิหาริย์มีอะไรเกิดขึ้นไหม เป็นยังไงบ้าง
ที่แรกก็ปวดหัว
ปวดหัว
ปวดหัวแล้วก็ตัวร้อนเป็นไข้ด้วย
โอ้มีมีเอฟเฟกต์ด้วย
อืม
พอพอกินเข้าไปปุ๊บน้องก็มีเอฟเฟกต์นะครับก็คือมีอาการปวดหัวตัวร้อนไม่สบายนะครับ แล้วไม่สบายนี้เราได้ไปกินยาตัวอื่นไหม
ไม่
ก็ปล่อยอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ก็กินตัวนี้ตัวเดียว
ก็มากินกินตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็เป็นประจักษ์ต่อสายตาของท่านผู้ชมแล้วนะครับว่า น้องเขาที่อยู่ประเทศลาวนี่นะฮะมา แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์สองตัวของเรานะครับคือย่านางแล้วก็ V Enjoy Plus One นะครับซึ่งได้กล่าวไปทั้งหมดต่อท่านผู้ชมที่ได้เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้อาการปกติหรือยัง
ปกติแล้ว
สบายแล้ว
สบายแล้ว
ตอนนี้มีมีลูกกี่คนครับ
อืม คนเดียว
มีลูกคนเดียว
จ้ะ แต่เป็นฝาแฝดเสียคนหนึ่งค่ะเสียคนหนึ่ง
เป็นฝาแฝด อ๋อเสียคนหนึ่งเนาะ
เสียคนเล็ก
แล้วก็ได้ใช้สินค้าตัวนี้นานหรือยังตั้งแต่วันนี้ยังใช้อยู่ไหมตอนนี้ใช้ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อกินมาทั้งหมดนี้ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงทุกวันนี้หมดไปกี่กล่อง
ประมาณหกกล่อง
อ๋อ น้องเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้กินไปทานไปนะครับท่านผู้ชมครับหมดไปหกกล่องและตอนนี้ยังทานอยู่เนาะ
ค่ะทาน
ครับผมก็อยากให้แนะนำทางบ้านหน่อยเป็นยังไงบ้างอยากให้ใช้อะไรบ้าง
ครับท่านผู้ชมที่ไม่ ไม่กล้าลองรับรับประทานยานี้ ต้อง ว่าบอกก็บอกนะ
เอาพูดไปเลยบอกไปเลยบอกเล่าไปเลย
เว้าภาษาบ้านเฮา
บอกบ้านเฮานี่แหละครับ
อ่ะ
จะแนะนำเพิ่นจังได
ถ้าว่าถ้าว่าผู้ใดบ่กล้า ลองมากินยาน้ำยานางนี่ก็ต้องลองเบิ่งถ้าบ่ลองก็บ่รู้
ครับ โอเคครับผม
ลองกินเบิ่ง
ลองกินนะฮะน้องเขาบอกว่าถ้าไม่ลองไม่รู้ตัวเราเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมที่จะรู้รู้ได้เฉพาะตนครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณน้องมากนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับที่มาร่วมให้การสัมภาษณ์น้องเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
แก้ไข พี่น้องปู่ย่าตายายดื่มกินแล้วไส้แก้พิษภัยสารพัน ดื่มกินทุกชีวิตไม่มองไม่ ยานางเอ็นไซนำไปคัดสรร ออยมอบให้ใบสำคัญประโยชน์นั้นมากมายเหลือขนา ย่านางย่านางย่านางเอ็นไซถ้าสนอกสนใจรีบไปสืบหา